ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะครับกับสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง 7 นะครับฝาก100ลุ้น10ล้านบาทนะครับช่วงที่2ซึ่งจะเปิดรับฝากนะครับวันที่5ถึง9กันยายน 2565 นะครับต้องประชาสัมพันธ์นะครับก่อน1เดือนเพราะว่าทุกท่านจะได้เตรียมเงินนะครับเตรียมเงินให้พร้อมสำหรับที่จะนะครับ ฝากซื้อสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง 7 นะครับซึ่ง รอบที่แล้วนะครับในช่วงที่1เนี่ย วันเดียวเต็มนะครับวันเดียวเต็มแล้วก็ในช่วงของวัน ที่ประชาชนทั่วไปนะครับจะซื้อได้นะครับ ก็เต็มเหมือนกันนะครับเต็มเร็วมากเพราะฉะนั้น บอกเลยว่าต้องเตรียมเงินนะครับเตรียมเวลานะครับดูให้พร้อมนะ เราจะได้ไม่พลาดนะครับเหมือนช่วงแรกนะครับมาดูทำความรู้จักสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง 7 กันหน่อยดีกว่านะครับ สลากออมทรัพย์ธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง 7 นะครับ เป็นการฝากสลากหน่วยละ100 บาทนะครับจะเปิดรับฝากในช่วงนะครับช่วง วันเวลาที่ระบุไว้นะครับโดยสลากนี้มีอายุ3ปีครบกำหนดวันชนวันนับจากวันที่รับฝากการออกรางวัลจะออกรางวัลทุกวันที่16ของทุกเดือนยกเว้นเดือนมกราที่ออกวันที่17ของทุกปีออกรางวัลครั้งแรกนะครับ ในช่วงที่1เนี่ยจะเป็นวันที่16กรกฎาคม2565นะครับ ก็คือออกมาแล้วผ่านการออกรางวัลมาแล้วโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลดำเนินการออกรางวัลให้นะครับ ดอกเบี้ยและเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยนะครับผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก3ปีนะครับจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 0.180 บาทนะครับคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.06 ต่อปีนะครับผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากไม่ครบ3เดือนนะครับหัก ค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก2บาทต่อหน่วยนะครับ ค่าธรรมเนียมการออกบัตรสลากสำหรับผู้ฝากสลากผ่านธกส. A-Mobile นะครับเสียค่าธรรมเนียมฉบับละ20บาทนะครับ นะในกรณีที่จะออกเป็นบัตรสลากนะครับสิทธิ์ในการถูกรางวัลนะครับฝากภายในวันที่15ของเดือนจึงจะมีสิทธิ์ถูกรางวัลในเดือนนั้นโดยสลากแต่ละหน่วยจะมีสิทธิ์ถูกรางวัลถึง36ครั้งด้วยกันนะครับ จำนวนรางวัลและเงินรางวัลนะครับเงินรางวัลต่องวดนะครับ จำนวนถึง 2,112,000 13,400 รางวัลด้วยกันนะครับรวมเป็นเงินมูลค่า 46,990,000 บาท ประกอบไปด้วยนะครับรางวัลที่1แบบเสี่ยงหมวดมี1รางวัลนะครับรางวัลละ10ล้านเลยนะ รางวัลที่1ต่างหมวดนะครับมี99รางวัลรางวัลละ 10,000 บาทนะครับ รางวัล ที่2นะครับหมุน3ครั้งมี300รางวัลรางวัลละ 5,000 บาทนะครับรางวัลที่3หมุน10ครั้งมี 1,000 รางวัลรางวัลละ 2,500 บาทรางวัลที่4หมุน20ครั้งมี 2,000 รางวัลรางวัลละ 1,000 บาท รางวัลที่5หมุน100ครั้งมี 10,000 รางวัลนะครับรางวัลละ500บาทรางวัลเลขท้าย4ตัวหมุน1ครั้งมี 100,000 รางวัลรางวัลละ50บาทรางวัลเลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งมี2ล้านรางวัลรางวัลละ10บาทนั่นเองนะครับนี่คือรางวัลรวมมูลค่า 46,990,000 บาทนะครับ การประกาศผลออกรางวัลนะครับถ่ายทอดสดการออกรางวัลทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่นความถี่ 891 กิโลเฮิรตซ์นะครับหรือทางเว็บไซต์ www.baac.or.th หรือ Facebook นะครับธกส. BAAC Thailand หรือธกส.บริการด้วยใจนะครับหรือทาง YouTube BAAC Thailand นะหรือแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile เมนูทีวีธกส.นะครับเงื่อนไข เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสแกนนะครับเพื่อจองสลากได้นะเดี๋ยวช่วงใกล้ๆก่อนแล้วค่อยสแกนช่วงนี้ยังจองไม่ได้นะครับ เตรียมเล็ง QR code ไว้เลยปักหมุดเอาไว้เลยนะครับเตรียมพร้อมไว้ นะครับในช่วงที่2นะครับสำหรับบุคคล ลูกค้าเกษตรกรนะครับจำกัดการจองสิทธิ์รายละไม่เกิน 100,000 บาทเปิดจองสิทธิ์วันที่ 5-9 กันยายน 2565 นะครับผ่านแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile นะครับภายในวันที่ 15 กันยายน 2565 นะครับต้องยืนยัน การฝากสลากแล้วนะครับการนำเงินเข้านะครับภายใน เวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับ ถ้าทาง สาขาธกส.นะครับสามารถที่จะเข้าไปยังแต่ละสาขานะครับเพื่อไปซื้อได้เลยไปจองสลากได้เลยนะครับ แล้วก็นำเงินเข้านะครับ 19-21 กันยายน 65 นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่เป็นผู้ฝากสลากธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง 4 ที่ครบกำหนดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไปเปิดจองสิทธิ์วันที่ 5-9 กันยายนนะครับ 2565 เหมือนกันนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันธกส.ก็ภายในวัน ยืนยันการฝากภายในวันที่ 15 กันยายน 2565 นำเงินเข้าไปในบัญชีนะครับเพื่อ ตัดเงินฝากนะครับภายในเวลา 21 นาฬิกาของ วันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับถ้าทางสาขาธกส.นะครับทุกสาขาก็ไปได้ที่วันที่ 19 ถึง 21 กันยายน 2565 นะครับ การรับฝากผ่านแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ไม่เกิน 20 ล้านบาทต่อครั้งสูงสุดไม่เกิน 100 ล้านบาทต่อวันต่อรายนะครับ ถ้าณเคาน์เตอร์ธกส.สาขาไม่เกิน 200 ล้าน บาทต่อวันต่อรายนะครับ เตรียมเปิดรับฝากช่วงที่2นะครับตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน 2565 เป็นต้นไปนะครับ สำหรับลูกค้าบุคคลทั่วไปเตรียมพร้อมเลยนะครับวันที่ 22 กันยายน 2565 เป็นต้นไปสามารถที่จะเข้าไปรับฝากได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน กับหน้าสาขานะครับสามารถที่จะ เตรียมไปดาวน์โหลดแอปเลยนะเพราะว่าเวลา นะครับเวลา เราจะฝากจริงๆเนี่ยนะครับช่วงใกล้ๆเนี่ยถ้าเราไม่เตรียมตัวเนี่ยมันหมดก่อนนะครับหมดก่อนแล้วเขาปิดเลยนะ เพราะฉะนั้น เราต้องเตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะครับฝากผ่านแอปพลิเคชันสะดวกสบายนะครับง่ายกว่า ฝาก แบบ สลากอะนะครับแบบไปซื้อสลากที่หน้า สาขาแต่ละสาขามัน คือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะแต่สำหรับผมเนี่ยมัน วุ่นวายมันยุ่งยากนะฝากผ่านแอปดีกว่าเปิดแอปปุ๊บแล้วซื้อเลย อยากซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อเลยนะครับ100,000 200,000ซื้อไป นะครับสะดวกสบายกว่าเพราะนั้นเตรียมความพร้อมให้พร้อมนะครับ นี่ผ่านแอปนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับฝากสลากผ่านแอปเพราะว่ารอบที่1เนี่ยนะครับช่วงที่1เนี่ยผมฝากไปแล้วนะครับในสลากออมทรัพย์นะครับมันก็จะมีเกษตรมั่งคั่ง3 สแลชเกษตรมั่งคั่ง 1-7 นะครับคลิกเข้าไปเลย นี่เลขทะเบียนของเรานะครับเข้าไปปุ๊บมันจะเห็นสลากออมทรัพย์ที่ผมซื้อไว้แล้วนี่200หน่วยนะครับ นี่รายละเอียดนะครับที่ฝากไว้ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฝากง่ายๆเห็นไหม นะครับไปฝากกันครับเดี๋ยวใกล้ๆผมจะออกมาทำคลิปอีกนะช่วงใกล้ๆวันเพื่อกระตุ้นเตือนนะครับจะได้เตรียมไว้อันนี้เป็นคลิป ที่ ออกมานะครับให้คุณได้เตรียมเงินไว้นะครับใครที่วางแผนที่จะซื้อสลากอยู่แล้วนะครับก็เก็บหอมรอมริบเก็บเงินเอาไว้นะครับยิ่งฝากมากก็ยิ่งมีโอกาสลุ้นมากนะครับมันเหมือนกับการ ลุ้นสลากแหละซื้อหลายหน่วยมันก็มีโอกาสที่จะลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ